สิบแปด มกราคม วันกองทัพไทย วันกองทัพไทย เป็นวันที่ระลึกในวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่า โดยถือเอาวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย ตามการคำนวณจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ที่ระบุว่าพระองค์ทรงกระทำยุทธหัตถีในวันจันทร์ แรมสองค่ำ เดือนยี่ ปีมะโรง จุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งคำนวณได้ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เดิมกระทรวงกลาโหมได้กำหนดให้วันที่ แปด เมษายนของทุกปีเป็นวันกองทัพไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้เปลี่ยน โดยให้ถือเอาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เป็นวันกองทัพไทย ตามมติของคณะรัฐมนตรีในสมัยนั้น ซึ่งภายหลังได้มีนักประวัติศาสตร์หลายท่านตรวจสอบและพบว่าวันที่ทรงกระทำยุทธหัตถีนั้นแท้จริงแล้วไม่ได้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมแต่อย่างใด แต่ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงกลาโหมเสนอ ให้เปลี่ยนแปลงวันกองทัพไทยจากวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม เป็นวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี และอนุมัติให้เป็นวันหยุดราชการของกระทรวงกลาโหม ในปัจจุบัน วันที่ สิบแปด มกราคม จึงถือเป็นวันยุทธหัตถี วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือวันกองทัพไทย